สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องคนหลังเขานกเขาใหญ่ครับ วันนี้ผมก็เตรียมกรงผสมแล้วครับนี่ครับ อีกคู่นึงครับ ผมจะเอาของคุณนิวฟาร์มลงครับคู่นี้ครับเป็นตัวผู้ของคุณนิวฟาร์มโคราชครับ นี่ครับมีดินครับดินนาเกลือเหมือนเดิมครับที่ผมใช้ครับดินเค็มครับ นี่ครับ ถ้วยนี้ก็เป็นเข่าครับ อาหารครับอาหารรวมครับไม่มีแต่ข้าวเปลือกครับ ข้าวโพดบดอาหารข้าวฟางเม็ดเล็กครับ อาหารนกเขาชวาครับนี่ครับ ให้กินครับนี่ก็เป็นน้ำครับสยาครับ สยาไบโอ บี สิบสองครับนี่ครับ ถ้วยน้ำครับถ้วยน้ำถ้วยเขาครับล้างไข่ครับ เพราะตัวผู้ก็พร้อมแล้วครับตัวเมียก็พร้อมแล้วครับ นี่ครับ ในกรงผสมนี่ครับ นี่ครับที่เตรียมไว้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอานกมาปล่อยเลยครับ หลังจากปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าไปแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากปล่อยเข้าไปครับ รอดูครับทายาทออกมาจะเป็นยังไงครับ พอคู่ดีครับแม่เสียงใหญ่ครับคาลมครับ นี่ครับ เป็นอีกคู่นึงครับคอยดูครับว่าจะได้ลูกไหมครับ ผมก็เพิ่งเริ่มผสมครับไม่ได้ ผสมเป็นอาชีพครับ เพิ่งมาหัดผสมครับ คอยดูครับ ว่าจะเป็นไงครับ เอฟ ซี ที่โทรเข้ามาครับ ถามว่ามีลูกไหมครับ ก็ยังไม่มีครับผมเพิ่งผสมครับคอกนะก็ยังฟักอยู่ครับ นี่ครับผมก็หว่านปูนขาวฆ่าเชื้อครับหนาฝนครับอันตรายครับนี่ครับ หว่านปูนขาวครับฆ่าเชื้อครับ กรงใหญ่ผมก็โรยนี่ครับ โรยปูนขาวโรยทรายครับ จะแยกอยู่ครับสามตัวครับในนี้ครับคาลมครับ แยกเอาไว้เป็นนกต่อต้นไม้ครับ เนี่ยครับอีกคู่นึงครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับวันหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ค่อยดูว่าจะได้ลูกไหมครับ ก็โอเคครับขอบคุณครับผมเฮงๆรวยๆครับต่อนกก็มันๆครับนี่ครับพ่อครับ เอามาจากคุณนิวฟาร์มโคราชครับตัวนี้ครับนี่ครับพ่อครับ แม่ก็หลายใหญ่ดีครับ แม่เป็นนกท่ามะนาวครับ ปากช่องครับ ของผู้ใหญ่อูครับท่ามะนาวปากช่องครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับผม